โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแจก True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ เพียงแค่กรอกเบอร์ก็ได้รับเงินทันทีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับ True Money Wallet ฟรีกันนะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของการสร้างซองอั่งเปากันเลยนะครับอ่ะผมก็จะสร้างซองอั่งเปานะครับ จำนวนเงินที่ใส่ในซองอั่งเปาผมก็จะใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับจำนวนคนเนี่ยผมก็จะใส่สักประมาณ แปดสิบ คนแล้วกันนะครับอ่ะเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ โอเค ผมก็จะกดสร้างซองไปนะครับอ่ะผมก็จะสร้างซองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กติกาง่ายๆเลยนะครับ ในการร่วมสนุกนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ของ Google Form นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดไปเนี่ย มันจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับอ่าหลังจากที่เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับ จะต้องหารหัส สี่ ตัวนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับนำมากรอกตรงนี้นะครับอ่าหลังจากที่กรอกตรงนี้แล้วกดถัดไปนะครับ ก็จะเจอกับลิงก์ซองอั่งเปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ โดยรหัส สี่ ตัวนี้เนี่ยผมจะทำการซ่อนไว้ที่ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบเนี่ย เพื่อนๆก็จะเจอกับรหัส สี่ ตัวนี้แน่นอนนะครับ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ได้รับซองอั่งเปากันทั่วหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทุกๆคนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FunFlip นะครับ เป็นแอปพลิเคชันแนวอ่านข่าวได้เงินนั่นเองนะครับ โดยแอปแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นเครือเดียวกับ Catsai ดองบาว หรือว่าแอปอ่านนิยายนะครับ เป็นเครือเดียวกันเลยเนาะ หลักการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแค่เราเลื่อนอ่านข่าวนะครับ เก็บสะสมเหรียญไปแลกเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับ โดยของรางวัลของแอปแอปนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เงินสดเข้าบัญชี paypal หรือว่าจะเป็นบัตร True Money นะครับ หรือว่าจะเป็น เติมเงินค่าโทรนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละอันนะครับ อ่ะโอเคครับ ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ หมวดแรกก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ การแลกขั้นต่ำเนี่ยแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำการเก็บสะสมเหรียญให้ครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็จะสามารถแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชี True Money Wallet ได้จำนวน หนึ่ง บาทนะครับ อ่า สูงสุดต่อการแลก หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน True Money Wallet นะครับ ใช้แต้มเนี่ยหรือว่าเหรียญเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย ล้านเหรียญนะครับอ่าหมวดต่อไปก็จะเป็นเงินสดเข้าบัญชี paypal นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ สอง อย่างให้เลือกนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยก็จะต้องใช้ สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ แลกได้ หนึ่งร้อย บาทเนาะ สูงสุดต่อการแลกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ใช้ สามสิบ ล้านเหรียญนั่นเอง โอเค แล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแลกค่าโทรนะครับ หมวดนี้เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำในการแลกเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ใช้ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ สูงสุด หนึ่งพัน บาท ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนั่นเองนะครับ แอปนี้เนี่ยจ่ายจริงแน่นอนนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเก็บสะสมเหรียญให้ถึงยอดเนี่ยสามารถแลกได้เลยเนาะ เงินนะครับก็จะเข้า บัญชีที่เพื่อนๆแลกเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ไม่นับวันเสาร์อาทิตย์เนาะ โอเคนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะมาสอนหาเหรียญกันนะครับ วิธีการหาเหรียญเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำการเลือกข่าวสักหนึ่งข่าวแล้วกันอ่ะผมจะเลือกข่าวนี้เนาะ แล้วก็ทำการเลื่อนอ่านข่าวนะครับอ่ะหลังจากที่เราเลื่อนอ่านข่าวเนี่ยวงล้อตรงนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะ ก็ถ้ามันหมุนครบหนึ่งรอบเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถกดรับเหรียญได้ทันทีเลยนะครับอ่ะมันอาจจะมีหยุดบ้างเดินบ้างนะครับ เราก็จะต้องเลื่อนหน้าจอแบบนี้ตลอดนะครับอ่ะเราอาจจะเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะครับอ่ะจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะหยุดแล้วมันก็จะเดินต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนไปสักพักหนึ่งนะครับ รอให้มันหมุนจนครบหนึ่งรอบเนาะอ่ะตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะครับอ่ะอีกเหลืออีกนิดเดียว โอเค เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ติ๊กไปที่กล่องหีบได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้รับมา ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญทันทีเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นวิธีการหาเหรียญง่ายๆเนาะ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการหาเหรียญแบบรวดเร็วนะครับ จะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ โดยที่เราสามารถนำลิงก์เชิญหรือว่ารหัสเชิญเนี่ยไปโพสต์ได้นะครับ เวลาที่มีคนมาสมัครต่อเราเนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญเนี่ยสูงสุดถึง เก้าแสน เหรียญต่อหนึ่งคนเลยนะครับ โดยวิธีการที่เราจะได้รับ เก้าแสน เหรียญเนี่ย เขาก็จะระบุไว้ตรงนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญแรกนะครับ จะมาจากการที่เพื่อนๆเขาทำการโหลดนะครับ แล้วก็กรอกรหัสเชิญของเรานะครับ อ่า แล้ว สามแสน เหรียญถัดมาก็จะได้หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เขาเข้ามาเล่นแอปนี้ติดต่อกัน สาม วันเนาะ แล้วก็อีก สามแสนเจ็ดหมื่น สุดท้ายเนี่ยก็จะได้หลังจากที่เขาทำการเล่นเป็นเวลา เจ็ด วันนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถมา ทำในหมวดตรงนี้ได้นะครับ นำลิงก์เชิญไปเชิญได้นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หาเหรียญได้ไวมากๆเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีประมาณนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ย ก็ลองสมัครลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นแอปฟรีไม่มีค่าสมัครหรือว่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ